ข่าวด่วน เกิดเหตุความวุ่นวายชายแดนไทยกัมพูชาที่บริเวณปราสาทตาเมือนธม ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ เมื่อช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาแปดนาทีวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหตุเกิดหลังจากหญิงชาวกัมพูชาคนหนึ่งตะโกนใส่ทหารไทยด้วยถ้อยคำรุนแรง กล่าวหาว่าทหารไทยล้ำเส้นเข้ามาในเขตกัมพูชา ต่อหน้าทหารทั้งสองฝ่ายและนักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่ง เสียงตะโกนดังกล่าวนำไปสู่ความตึงเครียดในทันที โดยทหารทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชาต่างเข้ามารวมตัวเพื่อระงับสถานการณ์ แต่กลับเกิดการโต้เถียงและตะโกนตอบโต้กันอย่างดุเดือด สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ลุกลามคือการเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาจำนวนเกือบหนึ่งกองร้อย ที่วิ่งเข้ามาบริเวณบันไดทางขึ้นปราสาทซึ่งอยู่ในฝั่งไทย ท่ามกลางเสียงโห่ร้องและคำสั่งของผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝั่ง ทหารไทยจึงต้องเร่งเข้าควบคุมพื้นที่ พร้อมส่งกำลังไปยังจุดที่เกิดเหตุ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเผชิญหน้าระหว่างกำลังสองฝ่ายมากกว่านี้ ทันทีที่เหตุการณ์เริ่มบานปลาย ทางเจ้าหน้าที่ได้สั่งอพยพนักท่องเที่ยวไทยและกัมพูชาที่อยู่ในบริเวณปราสาท ออกจากพื้นที่โดยเร็วเพื่อความปลอดภัย พร้อมทั้งปิดเส้นทางขึ้นปราสาทตะเมินธมชั่วคราว โดยในเวลาต่อมาเพจชื่อดังกันจอมพลัง ได้โพสต์แจ้งเตือนอย่างเร่งด่วนว่า ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวอย่าขึ้นไปยังบริเวณปราสาทตะเมินธมในขณะนี้ พร้อมระบุว่าใครอยู่ข้างบนให้รีบลงมาทันที พื้นที่รอบปราสาทตะเมินธมเป็นจุดเฝ้าระวังสำคัญ เนื่องจากตั้งอยู่ในพื้นที่ชายแดนที่ยังมีปัญหาความเห็นต่างเรื่องเขตแดนระหว่างไทยและกัมพูชา เหตุการณ์ครั้งนี้ตอกย้ำว่าความเปราะบางของสถานการณ์ชายแดนยังสามารถปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อ ขณะนี้สถานการณ์ได้รับการควบคุมจากเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายแล้ว แต่ยังไม่มีแถลงการณ์อย่างเป็นทางการจากฝ่ายความมั่นคงของไทยหรือกัมพูชา ขอความร่วมมือประชาชน หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่ชายแดนโดยไม่จำเป็นในช่วงนี้
มึงดันมาเลย กูมึงเดินกลับมาเลยถ้ามันไม่ลงไป กูบอกให้ถอยลงไปหมด ช่วยเจ้าเอกเข้ามาเลย ช่วยเจ้าเอกเข้ามาเลย ถ้าไม่ลงไปพูดอย่างนี้หมด ออกไปออกไป เอามันเอามัน ออกไปครับออกไปออกไป
เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มึงดันมาเลย กูมึงเดินกลับมาเลยถ้ามันไม่ลงไป กูบอกให้ถอยลงไปหมด ช่วยเจ้าเอกเข้ามาเลย ช่วยเจ้าเอกเข้ามาเลย ถ้าไม่ลงไปพูดอย่างนี้หมด ออกไปครับออกไปออกไป ออกไปออกไป เอามันเอามัน ออกไปครับออกไปออกไป
เดี๋ยวพี่ลงก่อนออกไปก่อนพี่เดี๋ยวค่อยว่ากันพี่ลงก่อนออกไปครับ
เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว